และ วันแรกเลยค่ะจ๊ะของการใช้เป็นจ๊ะ นงผณีเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ค่ะ เป็นยังไงบ้างใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกใจหายนิดๆนะแม่คือมีความรู้สึกที่ว่าเอ้ยจากเราเคยเป็นจ๊ะ อาร์สยามแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใจหายอะไรมากเพราะว่า
อืม
เราออกมาด้วยดี
อืม
เราไม่ได้ออกด้วยทะเลาะเพราะเราหมดสัญญาแล้วทางผู้ใหญ่ที่ค่ายหนูนะค่ายเก่าอะไรเงี้ยคือดีมากๆจ๊ะจะใช้ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม วันที่จ๊ะออกมาโพสต์ว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วจะใช้นามสกุล
ค่ะ
โดนด่าบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วในเฟซหนูในเพจหนูไม่มีโดนด่าเลยค่ะแต่ในข่าวแน่นเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่คือจริงๆแล้วมีแฟนคลับแคปมาแม่มิสสอนอต้องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราเข้าไปอ่านมา อืม
คือหนูพูดเลยนะหนูว่าไม่ไม่คิดจะฟ้องใครเพราะว่าเป็นความคิดต่างเนอะบางทีเนี่ยเขาอ่านแค่หัวข่าวเขาไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดจริงๆแล้วหมดสัญญาค่ะไม่ได้ฉีกสัญญาหรือว่าทะเลาะอันนี้ยืนยันเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่เราเข้าไปคุยแล้วประมาณสามครั้งกับเรื่องการต่อสัญญาเราไม่ได้คิดว่าเราจะไม่ต่อตอนแรกแต่มีบางข้อที่มีรายละเอียดลึกๆจริงๆที่เรารู้สึกว่าวันนี้เวลาของเราไม่ใช่เวลาร้องเพลงเพราะเราเนี่ยอยู่ในวงการมาประมาณสิบ
อืม อืม อืม
สิบเอ็ด สิบสองปีอะแม่คือจะมีงานทุกวันเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่
อืม อืม
เราต้องเบี่ยงเบนไปทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรายละเอียดลึกๆข้างในที่เอ่อเขาเป็นมาตรฐานของเขาเราก็เลยบอกว่างั้นหนูขออนุญาตนะคะอะไรเงี้ยแต่ถ้าทางผู้ใหญ่หรือว่าทาง
อืม
อาร์ เอส น่ะมีอะไรให้หนูไปช่วยเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะว่า อาร์ เอส มีพระคุณกับหนูมากๆจริงๆ
อืม
คอมเมนต์ที่แรง
เหตุผลที่เราไม่ต่อสัญญาคืออะไรอ่ะ
เอ่อจริงๆแล้วมันมีเรื่องเอ่อรายละเอียดของธุรกิจ ที่ อยากพูดนะคะแต่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า
อืม
เออเอาแค่นี้อยากพูดนะคะแต่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรายละเอียดลึกๆแล้วกันแต่ไม่ได้เกี่ยวทางเรื่องเพลงนะคะ
เออ
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจส่วนตัวของเรา
เออ กับเพลงที่จ๊ะบอกว่าหลังจากนี้แม้จะไม่มีสัญญากันแล้วแต่เราสามารถนำเพลงของอาร์สยามมาร้องได้ทั้งหมดตรงนี้คือเรามีความกังวลไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นการให้สัญญากันปากเปล่าหรือว่ามีสัญญาเป็น
ค่ะ ค่ะ
paper
ไม่ค่ะมีการคุยกันกับผู้บริหารเลยค่ะคืออ่ะหนูพูดก่อนนะว่าท่านน่ารักจริงๆน่ารักที่ว่าวันนี้หนูไม่มีงานคอนเสิร์ตเลยนะคะด้วยโควิดเนาะก็ไม่มีงานคอนเสิร์ตเลยท่านก็บอกว่าอ่ะโอเคจ้าจะต้องเสียปีหนึ่งประมาณนี้ซึ่งเป็นมาตรฐานของค่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ยอมรับได้ต่อปีนะคะคุณขาแล้วก็
อืม อืม อืม
วันนี้หนูก็บอกเขาว่าปีนี้หนูเสียได้นะแต่หนูยังไม่มีงานอ่ะหนูไม่มีงานจริงๆเขาก็เลยบอกว่าเอางี้งั้นจ้าเอาไปร้องก่อนวันที่มีงานมาคุยกันแล้วจะนับจากวันนั้นสมมติว่าหนูมีงานพฤศจิกาก็จะนับจากวันนั้นที่เสียตังค์แล้วก็ไปพฤศจิกาปีหน้าถึงจะเป็นหนึ่งปี
อืม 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 อ่า
วันนี้เขาแบบว่ามีงานสองงานเนอะเดือนหนึ่งมีงานเดียวเดือนหนึ่งมีสองงานเอาไปร้องก่อนไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อ่า อืม
ๆเรามีหลักฐานว่าแบบ
มีค่ะมีไลน์ค่ะแต่ก็ไม่ควรเปิดเนอะผู้ใหญ่น่ะ
เออ
อืม
เออ
เออ
แต่หนูมีนะ
แต่ว่าเราไม่ได้ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรไหมเออ
ไม่ได้เซ็นสัญญา ไม่ได้ลงเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไม่มี
ย้ำตรงนี้ว่าหนูมีนะ
พี่พี่เป็นห่วงหนูใช่ไหมคะ <laughs> มีอะไรกันหรือเปล่า
ใช่กลัวแบบไม่แบบมันจะมี มันจะมีเคสแบบโดนแบบอ่ะย้อนหลังมีปัญหากันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่คือ
อืม
คือเคสอื่นหนูไม่รู้นะ แต่ของหนูออกด้วยดี
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ของหนูออกด้วยดี ผู้ใหญ่ก็ดีกับหนู
อืม
แต่ถ้าเรื่องเวลาหนูไปออกรายการไม่ใช่แหละ
อืม
เพราะว่าสัญญาที่หนูคุยกันคือเรื่องหนูไปออกอีเวนต์ แต่ถ้าหนูไปออกรายการและอยากให้ร้องเพลงเก่าของ อาร์ เอส นะคะ รายการต้องเคลียร์กับต้นสังกัดเองใช่
เป็นคนจ่ายค่าลิขสิทธิ์
ค่ะ
อย่างจ๊ะเองกังวลไหมคะว่าพอเราออกมาจากที่ที่เขาเคยปั้นให้เราดัง
เมื่อกี้ย้อนกลับมา
ค่ะ
คนจะมองว่าเอ้ยเราอกตัญญูไหมเราเนรคุณหรือเปล่าเราลืม
อ๋อไม่กังวลค่ะ เพราะว่ายังไงคนต้องมองอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วไม่ใช้คำว่าดราม่านะคะ แต่ใช้คำว่าความคิดต่าง เพราะเขาไม่ได้รู้ต้นหมายปลายเหตุ หนูอยู่ อาร์ เอส มา แปด ปี แปด ปีแล้วจะให้หนูยืน
เจอ
ด้วยการที่เป็นร้องเพลงอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ไง วันนี้วันนี้นักร้องเยอะมาก แล้วเราก็ไม่ได้มีงานทุกวัน และไหนจะโควิดอีก ถ้าหนูร้องเพลงอย่างเดียวอะหนูก็ไม่มีรายได้อีก เพราะหนูไม่มีรายได้ หนูมาเปิดรับบริจาค หนูก็โดนด่าอีก อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหนูก็ควรเดินแนวทางนี้ดีฝ่า แต่ด้วยดีแล้วก็ ควรรู้ว่าใครมีพระคุณกับเรา แค่นั้น วันที่หนูยังยืนยันนะคะ วันที่ อาร์ เอส มาบอกว่าจ้าไปช่วยงานนี้หน่อย ยินดีที่สุดเลยค่ะ
อืมอย่างพอข่าวไปแล้วคนคอมเมนต์ในด้านลบเขาคอมเมนต์อะไรบ้างอะที่ทำรู้สึกว่าทำไมต้องมาด่าเรา
ไม่รู้สึกค่ะ ไม่รู้สึกนะแม่เพราะ
อ่า
ด้านชา
ว่า
ไม่คอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
หมายความว่าเขาคอมเมนต์ด่าเราว่าประมาณไหนบ้าง
มีบ้างที่แบบว่าเออ
ที่แรงที่สุดแรงที่สุดที่รู้สึกโอ้โหขนาดนี้เลย
แรงไหมแรงที่สุด
สวยจังเลย
ถ้าแรงที่สุดต้องย้อนไปที่คันหูแล้วล่ะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มีที่ความรู้สึกว่าเออแรงมาก
เออ
วันนี้ไม่ได้รู้สึกนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดถึง แค่รู้สึกว่าเออคนเราสามารถมีความคิดต่างได้ แล้วเขาก็ไม่ได้เปิดเข้าไปดูในในข่าวเต็มๆ เขาก็อาจจะแสดงความคิดเห็นได้ ไม่ได้ไม่ได้โกรธค่ะ แล้วก็ยืนยันนะคะ ไม่มีมิสสอนอแน่นอนค่ะ
จริงๆเราจะอธิบายเขาฟังไหมว่าเหตุผลมันคืออะไรจริงๆแล้ว
เหตุผลของเราก็คือว่าเราหมดสัญญา เออและเราก็เข้าไปคุยแล้วว่าเออเราเข้าไปคุยถึงสามครั้งนะคะ กับครูซิมนะ หลายคนถ้ารู้จักก็จะรู้จักเนอะแล้วตอนนี้ครูซิมออกไปก่อนหนูอีกอะจริงๆอะครูซิมคือผู้บริหาร
อืม เออ
อาร์ เอส นะคะ แต่ออกก่อนจ๊ะค่ะเออก็คุยกันสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ก็สุดท้ายแล้วเออมีข้อนึงที่เรารู้สึกว่าถ้าเรายังอยู่อะ มาตรฐานของของจริงๆแล้วเนี่ยครูบอกว่าจ๊ะอยู่ได้จ๊ะเซ็นได้จ๊ะก็ขอเป็นเคสเคสไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูมองว่ามาตรฐานอะถ้าจ๊ะทำได้นักร้องคนอื่นก็ทำได้
อืม
มันก็จะเสียความมาตรฐานของบริษัทไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวว่าคนจะมองว่าเราได้อภิสิทธิ์พิเศษกว่าคนอื่น
ใช
อืม่
อะทุกคนทุกวันนี้ทุกคนมองว่ามีอยู่ปีหนึ่งหนูได้พรีเซนเตอร์สองสองตัวเลย ที่เป็นแบบพรีเซนเตอร์แพ็คใหญ่อะแม่
อืม
คนก็มองว่าหนูเป็นลูกรักเฮีย
เออ
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคุณคือจ๊ะเนี่ยพี่ยืนยันหนูอยู่มาแปดปีหนูเคยเจอเฮียแค่สี่ครั้งเอง
อืม
อืม
ไม่ได้เป็นลูกรักอะไรอย่างเงี้ยหนูยืนยันนะเออ
มันก็มีข่าวแบบว่าซุบซิบแบบว่าเกาเหลาหรือเปล่ากับอ่าในสังกัดอะไรต่างๆเลยทำให้เราตัดสินใจออกมาเป็นอิสระอะไรอย่าง
กับศิลปินร่วมเออ
อ่ะก็
นี้
เออมีความอึดอัดบ้างแต่ไม่ถึงกับเกาเหลาเพราะว่ามีความอึดอัดคือเวลาที่เราอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยก็เราอ่ะเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันสองมาตรฐาน
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยทำไม่ได้ก็ควรทำไม่ได้กันทั้งหมด ไม่ใช่มีคนทำได้และอีกคนทำไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็มีบ้างมีบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักคือ เวลานี้ของจ๊ะคือจ๊ะไม่ได้มีงานร้องเพลงทุกวัน
อืม
เราก็ไม่ได้เดินสายร้องเพลงอย่างเดียว น่าจะมีอาชีพอื่นด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
แสดงว่าเราก็พร้อม
ก็มีความน้อยใจด้วยส่วนหนึ่ง
น้อยใจมีไหมมีตั้งแต่ปีแรกยันปีที่แปด <laughs> วันที่ออกมาไม่มีแล้วค่ะ
จนวันที่ออกมาก็ยังน้อยใจอยู่ เออ
เออ
อ่าเพราะว่าคุยกันด้วยดีมากๆมากๆเลยแบบ จริง ๆ แล้วประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ตั้งแต่ปีแรก ๆ เลยไหมแรก ๆ ที่เราเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมทำไมต้องมีคำว่าเด็กใครเด็กมันอะไรอย่างเงี้ยจะมีอารมณ์นี้ตั้งแต่ปีแรกถึงปีที่สี่ก็ไม่รู้ด้วยอายุเราด้วยหรือเปล่าตอนนั้นเราเด็กอะไรเงี้ยแต่หลังๆไม่มีละเพราะเป็นคนแบบ
อืม อืม อืมอืม เออ
คิดบวกมากกว่าขนาดคนมาด่าหนูหนูยังทุกวันนี้หนูยังรู้สึกว่าอ๋อเป็นความคิดต่างดีกว่า
อืม อืม
ถ้าเราเปลี่ยนที่คนคอมเมนต์ไม่ได้เราเปลี่ยนที่เราดีกว่าว่า
อืม
เราต้องเข้าใจเขา เพราะว่าทุกวันนี้คนเครียดเออมาด่าเราอาจจะระบายบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ณวันนี้เราก็พร้อมกับบทบาทใหม่ใช่ไหมคะ
อาจจะ อ่าอ่ะโปรโมทหน่อย
อ้าว เอาก็ขอบคุณมากเลยค่ะ บทบาทใหม่นะคะ ทุกทุกทุกที่เลยที่ติดต่อมา หนูก็ขอบคุณมากๆ แต่บางที่ที่หนูไม่ได้รับหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องขออภัยด้วยคือที่หนูไม่รับอ่ะหนูกลัวหนูไปทำความวุ่นวายให้กับกองบางทีหนูไม่ได้เป็นคนถนัดด้านนั้นอ่ะ
อืม
จริง ๆ แล้วหนูเป็นคนถนัดร้องเพลงอย่างเดียว จริง ๆ แล้วถนัดที่สุดเลยนะร้องเพลง ก็ฝากเจ้าภาพนะคะ โทรได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม ศูนย์แปด
อ่า
แปด แปด หก จ้า
ขายงานอ่ะ
จ๊ะอย่างในวันนี้น่ะเราต้องมานั่ง
ค่ะ
เออ
เป็นผู้ประกาศข่าวอ่านข่าวคนอื่นในขณะที่เราก็เคยเป็น
เออ
เป็นบุคคลในข่าว
คนในข่าวมาก่อนเออ
อ่ะ
อืม
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
อ้าว จะประกาศที่แบบว่า <laughs> เป็นกลางมาก แล้วก็เราอะฟังมาเยอะเนาะ เพราะเราเคยอยู่ในข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็จะ <laughs> เราก็จะ soft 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 มากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอออะไรที่มันจะแรงๆ
มันเอา คืนเถอะ
หรือว่าบางทีในสคริปต์แรงอะเราก็จะไม่อ่านนะ เราก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนนิ่งๆมึนๆอะไรของเราไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเราก็กลัวนะพี่พอมาอยู่จุดเนี้ยหนูก็กลัวคนจะไม่ชอบเรา อันนี้เราก็กลัวเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราเป็นคนพูดตรงมันกลัวเรามีผลนะเพราะเราเป็นคนโพ่ง
มากวันนี้เก่งไหมอะดูไหมทุกคน
ๆเออเออเออ
<laughs> แล้วมันเป็นวันแรกหนูก็เก่งเนอะแล้วหนูก็แบบเฮ้ยถ้าคำนี้เราพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะโดนไหมกลัวที่สุดคือเรื่องฟ้องร้องนะ
อืม
เออ
หนูกลัวมากๆที่สุดเลยและหนูก็พูดกับทีมงานตั้งแต่แรกว่าหนูจะโดนฟ้องไหมหนูจะอะไรไหมถ้าอะไรที่แรงๆหนูจะพูดกันเลยว่า
อืม อืม
สคริปต์นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าเราเข้าใจทั้งคนที่เป็นข่าว
อืม
เพราะเราเคยเป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามที่จะพูดที่ soft ๆและเป็นกลางที่สุดค่ะ
อืม
อ่าแล้วเส้นทางการเป็นนักร้องล่ะเราจะวางแผนวางแผนยังไงบ้าง
อ่ะไปต่อ
อ่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้ทำเองหรือว่าแกรมมี่โกลทำให้
ในฐานะฟรีแลนซ์
เอ้ย <laughs> อ่ะแกรมมี่โกลด์ค่ะ <laughs> หลายจังหลายจังเลยนะ
เออ เอาเหรอ
อ่ะยังไงจะทำเพลงคืออยากจะทำเองหรือว่ามีสังกัด
เออเออเออยังไงยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแผนที่เราจะทำเองแต่เราพูดตามตรง
ดูแล อืม
เออ เขาเรียกว่าเพลงจ้าเนี่ยอย่างที่ อาร์ เอส ทำมาให้ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยต่ำกว่าเจ็ดแสน
อืม
เอ่อตั้งแต่เลือกเพลงเลือกทุกอย่างไม่เคยต่ำกว่าเจ็ดแสน
ค่าใช้จ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหนูจะทำเองนะวันนี้นะ แล้วข้างหน้าหนูยังไม่มีงานอ่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดจะทำแต่มีทางหลายๆค่ายติดต่อมา
อืม
ว่าเออเนี่ยมีโปรเจกต์นี้มี featuring มีแบบว่าอยากให้เซ็นสัญญาไอ้เซ็นสัญญาหนูยืนยันตรงนี้นะคะ หนูยังไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับใครนะคะ แต่ไปร่วมงานยินดีค่ะ
อ่า
แสดง
แต่ว่า
แล้วมี
ว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษ
แกรมมี่โกลจริงไหม
เอาเดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลย
อ่า
แต่ยืนยันนะคะ ไม่ได้เซ็นแกรมมี่โกลด์นะคะ ทุกคนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่านี่หมดสัญญา อาร์ เอส แล้วคุณมาแกรมมี่โกลด์เลย ไม่ใช่นะคะ ยินดีทุกทุกที่ ใครที่แบบว่าเอ้ย ให้โอกาสเราอะไรเงี้ย เรายินดีมากๆอยู่แล้วค่ะ
อ่ะไปที่เรื่องลิขสิทธิ์เพลงแล้วนะคะลิขสิทธิ์เพลงวันนี้ที่จะขึ้นไปคุยกับลิขสิทธิ์แกรมมี่
ค่ะ ไปด้วยกันไหมคะ
ยังไงบ้างคือมีการเตรียมอะไรยังไงบ้างลูก
ไม่เตรียมเลยแม่ เพราะว่าหนูว่าได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้ว ในเมื่อเมื่อประมาณวันศุกร์ที่แล้วหรือวันพฤหัสที่แล้วอะหนูมา เขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เขายังขำๆ เพราะเขาบอกหนูว่าลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่เป็นของแกรมมี่โดยตรง
อืม
เอ่อแต่แกรมมี่เป็นผู้ดูแลสิทธิ์ให้กับอาจารย์พยงมุกดา หนูก็ถามว่าเฮ้ยนะตอนแรกหนูว่า
อืม
search ในระบบอะมันไม่ขึ้นอะทำยังไงอะเขาบอกมันไม่ขึ้นอยู่แล้วเป็นเพราะว่ามันเป็นเพลงเก่ามาก
อืม อืม
แล้วเขาก็รู้เจตนาว่าเราอ่ะไม่ได้มีเจตนาจะละเมิดลิขสิทธิ์เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
แล้วเราไปเจอมันเพลงนี้มาจากไหนอะ
เพลงนี้เจอจาก YouTube ค่ะ
ก็เลยนำมา
อ่า
cover
ใช่ คือหนูก็ยังพูดเล่นๆแซวๆอยู่ว่าถ้าหนูรู้ว่าเป็นของแกรมมี่อ่ะหนูไม่ได้ไม่เอามาแน่อะไรเงี้ย เพราะหนูว่าพูดตรงๆนะ
อืม
หนูไม่อยากมีปัญหาอะไรที่พอทำไปแล้วมันจะมีปัญหาตามมาหนูไม่ไม่อยากอย่างนั้น
เออได้บทเรียนอะไรบ้างคะจ๊ะเพราะเพราะเหมือนก่อนอันนี้เรามั่นใจว่าแบบมันไม่มีลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
บทเรียนอะไรใช่ไหม คือไม่ คือจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามีบทเรียนอะไร เพราะว่าเราอะรอบคอบแล้วจริงๆ เพราะเรา search แล้วมันไม่มีจริงๆค่ะ
อืม
คุณขาหลังบ้านไม่ขึ้นจริงๆ แต่อันเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่า เออ ต่อไปเนี้ยจะเอาเพลงอะไรมา cover อะควรที่จะเอาเพลงที่เขามีตัวตนเลยดีกว่า ที่มีเจ้าของเลยแล้วเดินเข้าไป
อืม
แล้วแบบว่าบอกเขาเลยว่าหนูขอซื้อเพลงเนี้ยมาลง YouTube
อืม
อะไรอย่างนี้ดีป่ะ และเพลงต่อไปมีนะคะคุณขา
อืม
มีตัวตนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า
ทางช่องอีจ๊ะ
จ่ายเงินแล้ว
Channel ค่ะ
อืม
วันนี้นี่จะมีการเสียค่าลิขสิทธิ์เลยไหมคะจ๊ะหรือว่า
หรือว่ากดเงินมาแล้ว
อ่า วันนี้ยังไม่มีงานเลยค่ะ <laughs> วันนี้ถ้าหนูเข้าไปคุยอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยงานนอกเนี่ยส่วนมาก rate ก็จะคิดจากงานเราก่อน
อืม
นะคะ แล้วเขาถึงจะไปคิดว่าเออเราควรเสียลิขสิทธิ์เท่าไหร่
อืม
แต่วันนี้ถ้าหนูยื่นตารางงานไปเนี่ยเขาหนูอาจจะศูนย์เลยนะ เพราะว่าตารางงานหนูไม่มีจริงๆวันนี้
เออก็แสดงว่าเหมือนที่เราบอกไว้ว่าถ้าต่อเมื่อเรามีงานก่อนแกรมมี่ถึงจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ อ่ะอันนั้นของ อาร์ เอส
อืม
อันนั้นของ อาร์ เอส แต่อันเนี้ยวันนี้หนูยังพูดอะไรมากไม่ได้แค่รู้สึกรู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของแกรมมี่นะคะ เขาดูแลสิทธิ์ แล้วเขาก็เออไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า
อืม อืม
แบบที่ข่าวลงกันว่าโดนเก็บลิขสิทธิ์ย้อนหลังไม่ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ได้โดนค่ะ
ทิศทางวันนี้น่าจะเป็นการแบบตกลงกันว่าหลังจากนี้จะทำงานกันยังไงว่ามากกว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการดีลโปรเจกต์ใหม่
อะไรนะคะ <laughs>
เออ
หลังจากนี้ไปจะให้ตะเรียกจ๊ะว่าอะไรจ๊ะคันหูจ๊ะนนทนีหรือว่าจ๊ะมาจ๊ะจิงจา
ไม่มี จริงๆเนี่ยนะ <laughs> รายการดังนะ
เออ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยก็เรียกได้หมดเลยนะคะ ก็จ๊ะ นงผณีก็ได้จ๊ะคันหูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำว่าจ๊ะ อาร์สยามจริงๆผู้ใหญ่ไม่ได้ติด
อืม
มีมีแต่เราที่รู้สึกว่าเออเราเราใช้อะไรที่มันเป็นเราดีกว่าอะไรแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายเราภูมิใจคำว่าจ๊ะ อาร์สยามยังไงบ้าง
ภูมิใจที่สุดค่ะ คือ คือหนูก็ยังรู้สึกว่าเฮียฮอกับซ่อเนี่ย ดีที่สุดในชีวิตหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบว่าจากวันนั้นที่หนูแบบอยู่ใต้ดินน่ะแล้วทำให้หนูขึ้นมาเป็นนักร้องห้างได้อ่ะเออแล้วก็ทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่หนู
อืม
คุณภาพชีวิตหนูในครอบครัวหนูดีทุกอย่าง เพราะว่าเฮียจริงๆ จากนักร้องค่าตัวหมื่นห้าสามสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเออเฮียก็มาปรับให้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณเฮียมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆกับคำว่าจ๊ะ อาร์สยามค่ะ
โอเค
อืมเอาเป็นต่อสวยขึ้นเป็นนางงามเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ